วิธี โพสต์รูปใหญ่ๆนะครับ ไปที่ Rich Message นะครับ จากนั้นให้กดสร้างใหม่ครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ในที่นี้ผมตั้งชื่อว่าแนะนำ แนะนำ Office ใหม่นะครับ จากนั้นตั้งค่าข้อความนะครับ เลือก template ครับ ผมเนี่ยจะให้เลือกเป็นตัวสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แล้วก็อัปโหลดรูปนะครับ ผมจะโยนไฟล์ รูปผมเข้าไปนะครับ ในที่นี้ Office ใหม่ Office ใหม่ มีรูปสวยๆไหมอ่ะรูปนี้แล้วกันนะฮะ มันจัตุรัสนี่เนาะ โอ้โห บังคับด้วยฮะ อ่ะครับผม ก็ผมจะเลือกไฟล์นะครับ Office New Office นะครับ ขนาดต้องเป็นไปตามที่เขากำหนดนะครับ แล้วก็ให้เลือกว่าเป็นลิงก์หรือเป็นคูปองนะครับ เลือกลิงก์นะครับ ผมทดลองใส่ลิงก์ดูนะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ผมนะครับ นะครับ ไปชั่น new new office สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วกันนะครับ จากนั้นผมกดบันทึกครับ ครับผม จากนั้นก็มาที่ การสร้างบอร์ดแคสต์นะครับ ที่เราจะโพสต์ออกโพสต์ออกไปนะครับ เราเลือกเพื่อนทั้งหมดนะฮะ ผมเลือกเพื่อนทั้งหมดนะครับ แล้วก็บอร์ดแคสต์ตอนนี้เลยนะครับ ให้โพสต์ลงไทม์ไลน์ด้วยนะครับ แล้วก็ ใส่ข้อความไปนะครับ ตอนนี้ผมเลือก Rich Message นะครับ มันก็จะแล้วก็ข้อความคำว่าเลือก Rich Message ตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดแล้วเนี่ยก็จะมี Rich Message ที่เราสร้างขึ้นไว้อยู่นะครับ เราก็กดเลือกครับ อ่าตัวอย่างนี้ก็จะแสดงขึ้นมานะครับ ว่ามันจะขึ้นเต็มจอแบบนี้นะครับ เราเพิ่มไปไหมเราก็เพิ่มไปนะครับว่า สำนักงานใหม่เปิด ทำการแล้วครับ อ่าครับผม ตามนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ผมจะทดลองส่งไปเลยนะครับ กดส่งครับ ครับผม อ่าอันนี้ครับ ในไลน์ก็จะเห็น อันใหญ่นี้แล้วนะครับผม